สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนของน้องแอ้มชลธิชา ในคลิปนี้จะเป็นคลิปพิเศษที่ทางช่องของเรานำมาฝากคุณผู้ชมนะครับ หากพูดถึงความน่ารักของนักเรียนโรงเรียนชานุมานวิทยาคม แล้วต้องยกให้รุ่นของน้องแอ้มเลยนะครับ เพราะความน่ารักของรุ่นนี้ถือว่าเด็ดเลยทีเดียว จนครูวัฒนาไกรแก้ว โพสต์ถึงรุ่นนี้ตลอดเมื่อมีกิจกรรมของโรงเรียนนะครับ ก็พวกเธอน่ารักสักขนาดนี้ โดยเฉพาะในวันครูที่ผ่านมานะครับ ครูวัฒนาจะมีแคปชั่นถึงนักเรียนเกือบทุกวันเลยนะครับ อย่างเช่น เพราะพวกเธอ แฮชแท็ก รางวัลของครู ธรรมดาโลกจะลืม มีครูจึงมีสิทธิ์ และมีสิทธิ์จึงมีครู แฮชแท็ก รักนะเด็กๆ ว่าวแล้วกับไป ซ้อมๆกันจ้า ฮ่าฮ่า และที่เด็ดสุดก็คือ คุณครูออกสเต็ป อ๋อ เกือบออกสเต็ปกับนักเรียนจอมป่วน โดยจะมีใจความว่า เกรงใจชุดครูด้วย ฮ่าฮ่า แฮชแท็ก นี่คือการบูมวันครู เด็กพวกนี้มีเซอร์ไพรส์ให้อีแม่ได้ฮาตลอด ไม่รู้จะร้องไห้ หรือจะหัวเราะดี ขอบคุณทุกคนจ้า รักและส้มตำอร่อยมาก แฮชแท็ก รางวัลของครู และนี่แหละครับคือความน่ารัก ของครูวัฒนากับนักเรียน ที่ทางช่องของเรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ หากคุณผู้ชมนะครับไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของเรา ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับ สวัสดีครับ